เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องชื่นชมไหวพริบของตำรวจนะฮะเป็นประเด็นก็คือว่าทางเจ้าที่ตำรวจเองคุณผู้ชมฮะเขาไล่ล่ารถคันหนึ่งอย่าเพิ่งเรียกว่าไล่ล่าเลยตอนแรกเนี่ยเขาเรียกตรวจแล้วรถคันนี้ให้ความร่วมมือตรวจอย่างดีเลยตำรวจก็ไม่เจอนะฮะว่าในรถมีสิ่งผิดกฎหมายตำรวจบอกเฮ้ยไอ้น้องขอดูบัตรประชาชนหน่อยปรากฏไอ้นี่เริ่มยึกยักนะฮะเหมือนจะไม่ให้ดูบัตรประชาชนตำรวจบอกขอดูบัตรเองหน่อยปรากฏไอ้นี่กระโดดกลับขึ้นรถแล้วขับหนีทันทีฮะในรถไม่ผิดกฎหมายแต่พอขอดูบัตรมันหนีเปิดภาพนาทีตำรวจไล่ล่ารถคันนี้ครับ
อา อืม ค่ะ
โดยกล้องหน้ารถของตำรวจจับภาพเอาไว้ได้ดูนะฮะ เป็นการไล่ล่าอย่างระทึกเพราะว่าจุดเกิดเหตุก็คือที่ชุมพร
ค่ะ
เก๋งแอคคอร์ดสีเทาดูนะฮะ
อืม
ระวังถอย ว่ามันถอยละ
มันจะมีถอยรถด้วย โดยจากเหตุการณ์ทั้งหมดสุดท้ายรถคันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเข้าไปชนใช่ไหมแล้วก็ตกลงไปข้างทาง
ใช่ค่ะถอยชนกับรถตำรวจ
ดูนะฮะนี่ มีเสียงไหม นี่คือตอนแล้วรถตำรวจเขาล่วงลงด้วยนะฮะรถตำรวจเนี่ยเขาล่วงเพราะมันจะถอยกลับเข้ามา
นี่ค่ะนี่เป็นกล้องมุมของตำรวจนะคะรถตำรวจ
ดูฮะ
นี่
โอ้โห
ขับเฉี่ยวมาเลย
เนี่ย มันชนอย่างนี้เลย
ใช่
ไหนขอดูภาพเพลย์ภาพหน่อยนะฮะและสุดท้ายจุดที่จับกุมได้ก็คือทางหลวงเอเชีย 41 ขาล่องใต้ตำบลนาขาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรโดยเหตุการณ์เอาตอนคลิปเสียงที่ตอนไล่ล่าขึ้นมาด้วยฮะเอามาคู่กันกับตอนที่รถตก โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงในรถของตำรวจเนี่ยนะฮะเหมือนจะสั่งสกัดให้มันหยุดแต่มันไม่ยอมหยุด โดยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นคุณผู้ชมครับสุดท้ายสามารถจับกุมตัวคนขับรายนี้เอาไว้ได้ก็คือในพงพันธ์คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมหนี
อืม
แล้วมันกล้าจะชนกับรถตำรวจด้วยดูภาพตอนจับกุมตัวไอ้หมอนี่ฮะปรากฏว่าจากการตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมครับ ที่มันไม่ยอมให้ดูบัตรประชาชนก็เพราะว่าเคยต้องโทษคดีฆ่าผู้อื่นปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับมีหมายจับคดียาเสพติดแล้วก็พรบอาวุธปืน
ค่ะ
ในที่สุดก็เลยโดนล็อกตัวในที่สุดและก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ยอมให้ดูบัตรประชาชนเพราะมีหมายจับค้างอยู่โดยเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับขอปฏิเสธเพราะล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหา
อืม
ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานแล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์นี่คือตอนที่มีการคุมตัวนะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็บอกขอใช้สิทธิ์ต่อสู้ในชั้นศาล
ค่ะ
นี่อ่ะจบเรื่องนี้